อันนี้คือจิตสุดท้ายครับ ก็คือแบบไม่ยอมตายนะ เรียบร้อยครับ โอ้โห ตอนนี้ฆาตกรรมหมู่ อากาศกลางคืนมันช่างเปล่าเปลี่ยวหัวใจ แล้วฉันมานั่งทำอะไรที่นี่วะเนี่ย ว่าแต่คนที่เข้ามาดูอ่ะกินอะไรกันหรือยัง ถ้าหากว่ายังไม่มีอะไรกิน นี่ครับ กาแฟ อ่ะ เมื่อกี้กดกาแฟไม่ได้นะครับ ต้องกดใหม่ อาจจะไม่ใช่กาแฟนะครับ เป็นชาเขียวนะฮะ ก็สัปดาห์นี้ครับเราจะมารีวิว map ที่มีชื่อว่า The Last Sick Win นะครับ คนป่วยคนสุดท้ายก็จะเป็นผู้ชนะ ก็คือคอนเซปต์ง่ายๆ คล้ายๆกับ Pass or Die เลยไปเจอในเกมครับผม วันนี้นะครับเราก็อยู่กับ map ที่ชื่อว่า The Last Sick นะฮะ คนที่ชนะคือคนที่ป่วยคนสุดท้ายนะครับ โอเค ตอนนี้ทุกคนก็คือคนที่ป่วยนะฮะ ซึ่งใครที่อยู่บนเตียงเนี่ยตัวแต้มเลือดจะลดน้อย ถ้าเราอยู่นอกเตียงมันจะลดเยอะกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะปลุกคนนี้ครับออกไปนี่นะฮะเป็นการกำจัดผู้เล่น <laughs> แล้ว ผมก็ต้องปลุกคนนี้ต่อดิยังขอนอนด้วยได้ไหมเอาเรานอนด้วยกันด้วยได้ด้วยเหรอ อันนี้ไม่รู้เลยนะครับเนี่ยแล้วก็เนียน แต่ซึ่งถ้าหากว่าเราไปขึ้นไปอยู่ข้างบนนะครับโอกาสที่จะชนะมันมากกว่านะครับ เราต้องปลุกคนนี้ แล้วเราก็สวมสิทธิ์เลย โอ้ย เดี๋ยวไอเตียงข้างๆทำไมเราเป็นศัตรูกันเตะออกไป ตอนนี้เรา42แล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะซื้ออุปกรณ์ อุ้ย เดี๋ยวทำไมเรามีเสาข้างบนด้วย เตียงครับ เตียงมีสปริง โอเค เดี๋ยวเราจะซื้อผ้าห่มนะครับ อันนี้ อุ้ย ผมเตะก่อน อย่ามาอยู่ใกล้นะครับเชื้อโรค ไอตัวนี้คือผ้าห่มนะครับ จะทำให้เราเป็นอมตะ อย่ามายุ่งกับผม อย่ามายุ่งกับผม <laughs> แย่นะครับ เราจะตายแล้ว เดี๋ยวเอาผ้าห่มก่อน นะเป็นอมตะ30 วิอย่ามายุ่งกับผม เราสามารถต่อยคนที่เข้ามาใกล้ๆเราได้นะครับ เราแค่มองหน้าเขาแล้วกดตัว E เฮ้ย เราอาจจะชนะได้นะครับตัวนี้ โอ้ไม่ได้ครับ อุ้ย อย่ามายุ่งกับผม ป่วยแล้วไม่เจียมครับคนเมื่อกี้นะฮะไม่เอาผ้าห่มมาใช้ โอเค เราน่าจะไม่รอดครับ เพราะว่าเราผ้าห่มเราจะหมดเวลาแล้ว แล้วทีนี้เลือดเราเหลือ 5% ครับ ฉะนั้นเราต้องทำอะไรที่มีประโยชน์กับคนอื่น มีนี่ครับ ช่วยเหลือคนอื่น เตียงนี้มีสปริงนะผมเพิ่งเคยเห็นเลยนะเนี่ย อันนี้ตาแรกเลยครับ หรือว่าเป็นเพราะ skin วะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็คือบ้านหลังสุดท้ายของแต่ละคนเนี่ยว่าใครอยากได้หลังบ้านหลังไหน อันนี้ก็จะเป็นบ้านแบบชาวไร่อ๋อแสดงว่าเตียงแต่ละเตียงนี้ก็คือมีความสามารถของมันนะครับ อย่างเตียงเราที่ใส่ skin นี้ก็คือมีความสามารถในการ slow อ้าวอย่างนี้ก็ pay to win หรือเปล่าครับเนี่ยสิ่งนี้ก็คือทำให้เราเป็นอมตะได้30 วินั่นเอง อันนี้ก็คือปกป้องในการโดนต่อยออกจากเตียงครับ ใช้สบู่เพื่อการรีเลือด 15% นะครับ ไหนเราไปเยี่ยมไข้ครับ เป็นไงบ้างเพื่อน เฮ้ย เตียงแม่งโคตรเจ๋งอ่ะโหเตียงนี้แม่งเอาจัดใส่น้ำเกลือไม่ขาดหรอวะอ่ะ เป็นไงบ้างเฮ้ย เอ้าทำไมทำอย่างนี้นิสัยไม่ดีอุตส่าห์มาเยี่ยมไข้ คนใกล้กัน อุ้ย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 ไม่รู้อ่ะ กูต้องเอาเตียงก่อน อุ้ยแย่แล้วครับจังหวะนี้ โอ้ย เราต้องขึ้น นี่ เราต้องขึ้นเตียงคนไข้พิเศษแต่ผ้าห่ม30 วิยื้อตายก่อน โอ้โห คนนี้ก็นอนชิลเลยครับ หมอนสูงอ้าวเราล่วงกันหมดแล้ว แล้วเราอยู่ไหน <laughs> เราตายแล้วเหรอ โอ้เตียงเขียวปีเลยนะครับ น่าจะเกมใหม่อีกแล้ว แล้วไอ้เมื่อกี้ที่เราเจอเตียงสปริงมันเตียงไหนวะ elevator bed อันนี้ไม่ใช่เตียงสปริงก็เตียงลิฟต์เลยอันนี้เตียงพระจันทร์นุ้ยน่าสนใจครับอุ้ยแล้วเตียงอันนี้คืออะไรครับเนี่ยเตียงหินผาแล้ว mountain bed <laughs> อันนี้เตียงอะไรอะเตียงล่องหนเหรอหาทำดีวะอุปกรณ์ทางสีแดงก็คือเป็นอุปกรณ์ในด้าน negative นะครับคือทำให้มีผลทางด้านลบทั้งหมดเลยอยากรู้เหมือนกันนะครับว่าคืออะไรโอเคเราก็จะเลือกผู้เล่นนะครับในการทำร้าย ข้างๆเราเลยอ่ะผมให้มันติดเชื้อโรคนะจามเป็นไงครับรู้สึกเป็นไงบ้างลดเร็วขึ้นไหมเพื่อน เตียงที่นอนนายนุ่มดีนะ ขอนอนเตียงพระจันทร์หน่อย ไม่เตียงพระจันทร์ <laughs> เตียงนุ่มๆใครก็อยากนอนด้วย อ๋อเตียงพระจันทร์คือมันเด้งนะครับจะเด้งอย่างนี้โอเคแต่ละเตียงมีเทคนิคการใช้งานแตกต่างกันไปนะครับฟังก์ชัน <laughs> เอ้ยนี่มันเตียงผมอย่ามายุ่ง โอเคครับเตียงนี้มันจะนุ่มๆหน่อย นอนชิลเลยนะนี่แบ่งๆกันนอนบ้างซื้อมาก็แบ่งๆกันใช้ อย่ามายุ่ง <laughs> ขอนอนก่อน ตอนนี้เราจะไม่ไหวนะฮะตอนนี้อาการเราโคม่าเลยครับ18โอ้โหแล้ว เราต้องรีบนอน เราใส่น้ำเกลือเขาติดเตียงครับเราตายพร้อมกันโอ้ดูจากคนไข้ตอนนี้ก็คืออาการแบบโคม่าสุดๆนะครับเรามีคนไข้บางคนครับหมอสั่งให้นอนอยู่เฉยๆครับดื้อครับตอนนี้จะโคเนิร์ฟอาการครับโคม่าหมดแล้วบ้านหลังสุดท้ายนะผมก็จะยืนไว้อะไรครับอยู่ตรงนี้อันนี้คือจิตสุดท้ายครับก็คือแบบไม่ยอมตายนะ เรียบร้อยครับ ตอนนี้คือในระหว่างที่เรารอเราก็สามารถเดินเก็บตัวเพชรนะครับไว้ได้เอาไว้ซื้อของในเกมนะครับส่วนใหญ่แล้วผมจะซื้อผ้าห่มมาใช้นะแต่ว่าแบบนี้มันรู้สึกว่าจะค่อนข้างจะชนะยากกว่าด่านไอพาร์ทออไดนะอันนี้เดินมาระวังกล้วยนะครับเพราะว่ากล้วยมันสามารถลื่นได้ ดูนะครับมีคนลื่น <laughs> เหลือ2คนสุดท้ายนะครับขอให้ไปสู่สุคตินะครับทุกคนก็มายืนไว้อะไรกัน3คนเลยนะครับต่อคนนี้รู้เหมือนว่า ดวงจิตคนด้านขวาจะไปแล้วครับโอเคตอนนี้คือมีกล้วย เบลเลอร์เลยครับอยู่ข้างหน้าผมอะไรครับเนี่ยโอเคเราพยายามขยับตัวให้น้อยที่สุดนะครับถ้าขยับร่างกายมากทำให้เราอาจจะไม่ไหวได้ครับโอเคเรานอนรอความตายอยู่ตรงนี้แหละระหว่างใครจะมานี้อย่ามายุ่งกับผมเราต่อยมันนะต่อยมันต่อยมันรู้สึกว่าทีเกมนี้คือคนป่วยที่เป็นคนป่วยจริงๆครับน่าจะอยู่รอดได้ดีที่สุดเลยครับ <laughs> ว่าการลุกออกไปข้างนอกมีโอกาสตุยสูงตอนนี้ผมต้องซื้อผ้าห่มแล้วมั้งเนี่ยอย่ามายุ่งเฮ้ยอย่ามายุ่งผมพยายามเตะมันครับอย่ามายุ่งกับผมอย่ามายุ่งกับผมผมไม่สู้คนบอกว่าไม่สู้คนคุณใส่น้ำเกลือคุณไม่ไหวแล้วนะเขาโดนสโลจากความเย็นข้างๆผมนะครับผมพาก่อนนะครับเพื่อการฮิวตัวเองมันก็ซื้อผ้าห่มมาอีกใบหนึ่งชีวิตนี้ต้องเป็นของเรา30วิเสร็จปุ๊บเนี่ยผมใช้ต่อเลยนะเพราะตอนนี้เราอยู่ที่ 60% อยู่คนอื่นเขาก็ต่ำกว่า50แล้วผ้าห่มผืนเดียวเราอาจจะไม่พอโอเคมีคนเริ่มใช้ผ้าห่มแล้วเราก็ใช้ต่อเลยครับโอ้โหเขาก็มีผ้าห่มเหมือนกันครับแย่แล้วไอ้คนนอนหมอนสูงใครก็ได้ไปต่อยมันทีครับแล้วเราสามารถยืนได้อีก18วิเท่านั้นอย่ามายุ่งกับผมอุ้ยแย่เลยครับคุณเอาผ้าห่มเข้าไปทำไมคุณทำอย่างนี้ทำไมคุณทำอย่างนี้กับผมล่ะครับอุ้ยแล้วเขาไม่ปวดครับโอ้โหเยี่ยมครับ <laughs> ทำหน้าที่พลเมืองที่ดีตุยแล้วเยี่ยมเนี่ยตายกันไปหมดแล้วเราจะไปหาเพชรเพิ่มยังไงครับอีกตั้ง100หรือว่าเราต้องไปนอนเตียงเพชรครับเก็บเป็นโอกาสของเราพอเราเลือดเยอะกว่าไปย้ายเตียง ย้ายเตียงโอเคเตียงนั้นได้เพิ่มเพชรให้เราครับ ไม่รู้จริงไหมไม่รู้จริงไหม เรียบร้อยครับเพิ่มอ่ะแต่ว่าเพิ่มทีละ10ป่ะจริงด้วยครับเตียงนี้มันเตียงเพชรแล้วมันก็เพิ่มเพชรมันจะเพิ่มทัน200หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแล้ว item ที่อยู่ตรงกลางก็คือมีแต่แบบ negative นะครับลบหมดเลยถ้ามองจากมุมสูงนี่คือเตียงผมเนี่ยดูอลังสุดแล้วแต่ว่าเลือดผมไม่โอเคตอนนี้ผมแค่หวังว่าภายใน17วิเนี่ยผมจะได้เพชรถึง200นะฮะถ้าหากว่าได้เพชรถึง200ผมจะได้กดผ้าห่มมาใช้เลยปาฏิหาริย์มีจริงหรือเปล่าครับภายใน10 10 9 8 7ผมรีบกดละ6 5ทัน ผมไม่ทันแน่เลยแม่งเอ้ย ทันไหมเนี่ย นิดเดียว มาแล้วปุ๊บใช้เยี่ยมโอ้โหแล้วเหลือคนนี้ครับเขายังเลือดยังเยอะอยู่แย่แล้วครับเราอาจจะเป็นที่2นะครับโอ้ยเฮ้ยมีคนมา อย่ามายุ่งบอกแล้วอย่ามายุ่งคุณจะเป็นที่1ไม่ได้ไม่คุณทำอย่างนี้โอ้โหนิสัยไม่ดีครับแม่งเอ้ยอยู่ดีๆแม่งลงมาต่อยผมเฉยเลยผมว่าผมจะเดินไปเยี่ยมไข้คนข้างๆหน่อยครับพี่เป็นไงบ้างครับสบายดีไหมครับโอเคแต่ว่าเตียงที่ผมต้องจองนะครับก็คือเตียงเพชรนะครับเพราะว่าเราต้องการเพชรในการใช้งานขอโทษนะ เตียงนี้เราขออุ้ยแล้วเขากด item ในการป้องกันการต่อยครับจะเป็นฟองน้ำ นะครับ400เนี่ยฮะเราต้องใจเย็นๆนะครับแล้วมีคนปล่อยไวรัสใส่คนนี้ครับโอ้โหแล้วเลือดลดปูภาพเลยข้างๆกูเริ่มหน้าเขียวแล้วว่ะ <laughs> แต่กูเขียวกว่าเขา58ครับตอนนี้เรา49แล้วเขามีฟองน้ำในการเพิ่มเลือดตัวเองด้วยเขาอยู่โรงพยาบาลเอกชนหรือเปล่าครับเนี่ยโรงพยาบาลเอกชนเอ้าทำไมทำเงี้ยทะลึ่งแล้วเอกชนทะลึ่งแล้วเอกชนได้เอกชนใช่ไหมเอกชนใช่ไหม อันนี้นี่ไม่ให้ต่อยด้วยไม่ให้ต่อยด้วยเอาเดียว เอกชนเหรอเอกชนใช่ไหมนี่ อุ้ยใครวะโดนตัวเสี้ยมคุณคือผู้ใด พี่ครับพอดีผมหิวน้ำอ่ะช่วยหยิบน้ำให้หน่อยได้ไหมครับ บอกให้หยิบน้ำให้หน่อย เอา เอ้ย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 เดี๋ยวไปเดี๋ยวอยู่ผมเอ้ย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 ผมต้องต่อยมันก่อนเอ้ยเกือบแล้วครับ นี่ครับยังไม่หยุดอีกยังไม่หยุดอีกอย่าไปละแกคนไม่มีทางสู้เอื้อแล้วเตียงเราหายไปแล้วอุ้ยยา หิว อุ้ยโอ้โหครับได้อยู่โอเคถอยเราจะเป็นนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่นักป่วยที่มีหัวใจ ขอนอนหน่อยเพื่อนขอนอนหน่อย โอ้ยโอเคผ้าห่มใช้ดีไหมอย่าเพิ่งใช้ใจเย็นๆใช้เลย นะครับเราต้องดูศัตรูดีๆครับเขาจะพุ่งมาหาเราตอนไหนเราก็ต้องระวังตัวข้างๆนี่เหมือนจะ7 วิยังไง7 วิแล้วเตรียมไหม ผ้าห่มอะไม่ต้องใช้ผ้าห่มอะไม่ต้องใช้เข้าใจว่าไม่ต้องใช้ เฮ้ยเตียงสูงน่าสนใจมากเตียงนุ่มๆใครก็ชอบใครก็ชอบเตียงนุ่มๆอ่ะโอเคถ้าใครมาเราก็โดดต่อยมันเราโดดต่อยอุ้ยไม่ได้ครับ เตียงนุ่มๆใครก็ชอบแล้วมันเขากดการต่อยมาด้วยโอ้โหนี่เขาแค้นแล้วนะครับเราหายมาอะไรแล้วเจอกันนะครับความสงบสุขมันได้จบลงแล้วเพื่อนล่วงนี่นะครับเราก็กดซื้อการต่อยใช้เลยครับต่อยไม่ได้ครับ เอางง เอา <laughs> ต่อยไม่ได้ ต่อยไม่ได้นะต่อยไม่ได้นะผมกดโล่อยู่นะครับใน3 วิเท่านั้น ขอบคุณที่เป็นคนที่คอยป้องกันให้ผมนี่ครับล่วงไปเลยตอนนี้คือเราใช้อุปกรณ์ไปเปลืองมากเลยครับ <laughs> ในการออกหมัดนั่นยา โอเคได้ยาแล้ว ขอโทษนะเพื่อนไม่ต้องยุ่งไม่ต้องยุ่งนี่เป็นเตียงผมโอเคเราต้องหาโอกาสในการชนะนะครับแม้ว่าเลือดเรา 10% โอกาสชนะเราก็ยังมี ไอคนนี้ขอนอนหน่อยได้ไหม ขอนอนหน่อยได้ไหมเพื่อนชวบตอนนี้ผมจะสงบสุขครับผมจะไม่ไปยุ่งกับคนป่วยคนอื่นเลยนะฮะเราจะเป็นคนดีของสังคมนะครับจะเป็นคนไข้ที่แบบว่ามีจิตใจงามครับคอยช่วยเหลือนะครับเราจะนอนอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรทั้งนั้นนะฮะขันไม้ขันมือว่ะแม่ง เอ้ยกูว่าแล้ว โอ้ยจนได้เอาจะเป็นคนจิตใจดีนะครับ <laughs> จิตใจดีอยู่สงบสุขไม่ได้หรอกเพื่อนโอ้โหอย่างน้อยเตียงสโลของเราก็คงจะช่วยได้หน่อยนะครับ วิยา มาแล้ว <laughs> อย่ายุ่งกับผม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 นี่ครับเตียงนุ่มๆใครก็ชอบใครก็ชอบเตียงนุ่มๆอ่ะโอเคตอนนี้ผมเล่นถึง30นาทีนะครับเขาแจกเป็นตัวไวรัสให้เรานะครับเดี๋ยวเราจะไปปล่อยใส่คนในเกมในระหว่างที่รอเล่นในรอบถัดไปนะครับก็จะมีเพชรให้เราเดินเก็บสะสมนะครับ <laughs> เพื่อใช้เอาไว้เล่นในเกมอีกทีนึงเกมนี้ผมว่าถ้าจะเอาชนะจริงๆนะผ้าห่มประมาณ3ผืนนะกำลังดีโอเคตอนนี้เราก็ถึงได้เวลาปล่อยของระเบิดที่เรามีนะครับผมว่าคนเนี้ยไอคนที่มันอยู่บนสูงๆนะครับมันต้องโดนนะน่าจะเป็นคนนี้นะครับ I am โดนเรียบร้อยครับโอ้โหตอนนี้ฆาตกรรมหมู่โอ้เอายังไงดีครับเนี่ยโอ้โหต้องออกกันนะครับตอนนั้นใครอยู่ใกล้ดีตายเร็วนะครับเราพยายามอย่าขยับร่างกายเยอะครับเดี๋ยวเราป่วยฮะอยู่เฉยๆอย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งโอเคตอนนี้เราอาจจะเสียเปรียบในเรื่องของเลือดเรานะครับต้องพยายามปกป้องตัวเองจากภัยพิบัตินะครับก็คือคนป่วย แถวนี้ไม่มีเตียงเพชรเลยครับโอ้โหเตียงเพชรนี่ถือว่าเป็นเฮ้ยมาแล้ว โอกาสปั๊บโอ้โหแล้วเขาต่อยผมส่งกลับบ่อด้วยครับขอบคุณมากหนึ่งหมัดครับแล้วเราก็ต่อยหนึ่งทีนะครับเราอยากให้เขาได้ มีชีวิตที่ดีขึ้น ชีวิตที่ดีนั้นต้องเป็นของเรานะครับทุกอย่างมันเกิดการแย่ง ชิงนี่แล้วเขาแค้นฝังหุ่นครับ หาว่าเขาตายเราต้องตายโอ้โหครับจริงด้วยครับเขาไม่ยอมเรา ไม่ยอมหมอนี่ครับ เราเลือดเหลือ 0.2 ครับ <laughs> เราไม่ตายครับโอ้โหเรายื้อได้ครับเราจะทำยังไงดีเราน่าจะขิดนะครับเดี๋ยวผมต้องสั่งเสียคนดูนะครับหากว่าใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับใครอยากให้ผมไปรีวิวแบบไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมไปแล้วครับเจอกันบ๊ายบาย